ความรู้สึกก็น้อยใจนะว่าเออเขาเอาของเราไปทำไมเขาไม่มาขอให้มันเป็นจิตจลักษณะ เราอยากเขามาขอจ้ามาพูดจ้าอ่าผมขอนะเราจะได้ถ่ายรูปไว้ว่าเออมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีตลกคนหนึ่งมาขอมุกเอาไปเล่น มุกเราที่คิดเนี่ยมันเยอะคนเอาไปเข้าหนังเข้าอะไรอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาขอแล้วไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่ว่าเราก็เอออยากจะทำให้มันรู้ว่า เราเนี่ยทำไปไม่ได้หวังจะอยากได้สตังค์อะไรเท่าไหร่จะเอามาจากลูกหลานมาทำไมแต่นี่ว่าเขาเองอะไม่เคย ที่จะคิดถึงเราว่าเออเข้าไปหากันสักครั้ง มันก็ไม่ใช่ไกลไกลไกลอะไรกันแค่โทรศัพท์เขาก็ไม่เคยโทร
อืม
เอ่อโทรศัพท์เบอร์ผมก็ไม่ใช่หายากหาเย็นอะไร ตามสนามบอลก็มีเยอะแยะ
แต่เขาก็อาจจะบอกว่าให้พ่อดมไปคุยแล้วหรือเปล่าคะ
เออพ่อดมเป็นคน
ผมไม่เคยเจอเขาขนาดผมโทรไปหาคุณพ่อดมเนี่ยว่าเพลงละพินภูไทยเนี่ยเพลงนี้ใครเป็นคนเรียบเรียงเสียงประสานเพราะว่าพ่อดมเนี่ยเขาเป็นนักนักแต่งนักเรียบเรียงเสียงประสานก็ถามเขาคุยกันเรื่องเพลงเนี่ยคุยกันมาตั้งหลายนาทีแล้วก็วางหูกันไปโดยที่เขาก็ไม่ได้พูดว่าเฮ้ยให้หลานมันไปหากินนายาเขาก็ไม่ได้พูด
อืม
มีอยู่ครั้งล่าสุดเนี่ยผมไปเจอกับต๋องชวนชื่นต๋องชวนชื่นบอกเออทำไมป่านนี้มันยังไม่เข้าไปหาอายาวอีก
อืม
เมื่อเจอกันที่สนามบางกอกกลาสไปเตะฟุตบอลด้วยกัน
อืม
แล้วก็บอกว่าขอเวลาหน่อยเดี๋ยวผมจะให้ให้ให้มันไปหา
อืม
ก็ไม่ก็มามีเมื่อวานเย็นเขาให้แม่เขาขับรถเอาไปให้เอาเหล้าไปให้ผมขวดหนึ่งทีนี้ผมก็เออ มันหมายความว่าไงอ่ะ
อืม
จากคำพูดว่าเอาเหล้าให้กินขวดเดียวนะเอาเพลงไปไม่ว่าอะไรตั้งสมัยที่เขาเริ่มทำอ่ะกี่
กี่ปีแล้วนะ
กี่ปีแล้วคะ
พวกคุณต้องรู้แล้วว่าเขาอาจจะตั้งสมัยผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้จำเพราะว่าผมอยู่อยู่นอกวงการ ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเขาก็มาเมื่อวานนี้คงจะให้มันหมดปัญหาคือเอาเหล้ามากินขวดหนึ่งแต่ว่าผมก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่าผม
อืม
ออกไปสอนเด็กเตะฟุตบอล
อืมคืออ่ะ
คือสิ่งที่ติดใจคืออยากให้เขามาขออนุญาต
ขอให้มันเป็นจีลักษณะว่าผมจำไปจากนายยาวผมไปทำมาหากินนายยาวนะก็แค่นั้นถามไอ้แค่นี้มันตายไม่ได้เข้ามาเนี่ยไม่ได้เอาตังค์
ค่ะ
อืม
เออผมไม่ได้มาว่าเฮ้ยให้ให้ให้ฉันเท่านั้นเท่านี้นะ ผม ปั้นคนมาเยอะตลกเนี่ยเยอะแยะที่ผ่านจากผมไปเนี่ยหม่อมเหยินผมก็ไปรับมาจากต่างจังหวัดโย่งเชิญยิ้มนี่ผมก็ไปเอามาจากลิเก
อืม
อืมบอกว่าแล้วทุกคนก็ไม่เคยมาบ้านผมไม่เคยเอาหิ้วอะไรมาให้ผมกินด้วยความกตัญญูของเขาอะ
อืมเนื้อเพลงที่เขาเอาไปนี่คือเอาไงยกไปทั้งเพลงเลยหรือว่าแค่เฉพาะท่อน
ยกไว้ทั้งเพลงหรือว่า
ก็ไอ้หนุ่มฟอหล่อเฟียมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานผมไปเมืองชนเมื่อวานผมไปเมืองชนสาวๆเขาบ่นว่านี่คนหรือเนี่ย
แล้ว
อันนี้ว่าอันนี้ใครเนี่ยในคณะเนี่ยมันมีสี่ห้าคนใครอยากจะหล่อเหมือนใครในยุคนั้น เรียกว่าปิยพงษ์ผิวอ่อนกำลังดังเมื่อวานผมไปบางปะกงสาวๆยืนงงถามว่าปิยพงษ์ใช่ไหมเนี่ยแล้วคนก็เฮอ๋อคนนี้รูปร่างเหมือนปิยพงษ์ เออแล้วก็นี่มาตอนท่อนจบเนี่ยมันจะมีท่อนมีตุ๊กแก นี่เขาจะแต่งตัวลายพ้อยไปทั้งตัวเลยแล้วเขาจะไปก็เป็นคนแบบว่าเขาจะไม่ยอมใครว่าเขาเนี่ยในที่เนี้ยเขาหล่อที่สุด ถ้าคนไม่คนไม่เชื่อว่าระวังยาวยากับตุ๊กแกในใครหล่อกันให้ไปยืนหน้าเวทีแล้วก็ขอเสียงปรบมือว่าใครหล่อกว่าคนก็ตบมือให้เขาหมดอ่ะเพราะว่าเขาหล่อเขาบอกเขาเออนะก็เมื่อวานเขาไปเมืองชนเมื่อวานเขาไปเมืองชนสาวๆหลายคนถามว่านี่คนหรือ เฮ้เออที่มุกตลกหน้าเวทีมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าออกทีวีมันพูดไม่ได้
แต่เมื่อวาน
แสดงว่าเข้าไปแค่ท่อนฮุกท่อนเดียวใช่ไหมอา
ผมผมไม่รู้ก็เอาทอดไหนไปแต่ว่าเพลงเนี่ยผมร้องมาก่อน
ค่ะ แต่เมื่อวานนี้เขาก็บอกแล้วว่าเออเวลาเขาไปร้องเนี่ยเขาก็จะพูดเสมอว่ามาจากอายาวเราเคยได้ยินบ้างไหมคะอา
ว่าว่าอ่า
ไม่เคย ไม่เคยมีแต่คนโทรบอกว่ารายการหม่ำโชว์เขาพูดแต่ผมก็ไม่เคยได้ยินแต่ว่าวันนั้นดูรายการอของช่องสามมีตลกคนหนึ่งบอกเพลงนี้มาจากลิเก ผมอ้าว มันก็เกิดการอ้าวก็เขาก็พูดเองว่าเขาจำไปจากเราแต่ไอคนนี้บอกไปจากลิเกบางคนบอกฟังมาจากปู่ย่าตายายมันไม่ใช่มุกหัวไหล่แขนตูดนับหนึ่งถึงสิบใครลงสิบตีหัวเออไอ้ไอ้อย่างนั้นผมถือว่ามุกเบสิก ไอ้ไอ้อย่างงี้มันมันมาจากทำนองเพลงของจากขอก็รีบขอของศิรินทานิยากรแต่แต่แล้วแต่แต่แล้วแต่แต่แล้วแต่แล้ว แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าแล้วก็หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมันเป็นนี่มันมาเข้ากันโดยคือ intro ละดนตรีเราไม่ต้องไปหาเราเอานี่มาสวมเลย
อ่ะต่อไปถ้าเกิดว่าสุดสุดท้ายสรุปว่าเดี๋ยวแจ๊สเขาจะเข้ามาหาอาจริง
อืม ก็ต้องให้เขาติดต่อผู้จัดการผมก่อนเพราะว่าเขาตั้งแต่นั้นมาจนป่านนี้เขาไม่มีเวลาผมก็ไม่มีเวลาเหมือนกัน
ๆสรุปว่าคืออายัง
จะถึงขั้นเป็นเรื่องดำเนินคดีฟ้องร้องไหมคะ
ไม่ ไม่
ผมยังไม่คิดถึงตอนนั้นนะคิดว่าผมดีใจที่ตอนนี้สื่อมวลชนรู้ว่าผมไม่เขาเอาไปจากผมก็แค่นั้นเอง จะได้รู้ว่าเออมันมันไม่ใช่มาโดนเด็กข้ามหัวไปอยู่ดีๆก็เอาไปลองไปกินกันโดยไม่ไม่ขออนุญาตผมเนี่ยอยู่ในวงการลูกทุ่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ผมอยู่กับครูมงคลอมาตยกุลพรพรนารายณ์เขาสั่งสอนมาเลยว่าอย่าขายวิชากิน เออถ้าคิดได้ก็ให้มันเอาไปหากินกันครูพักรักจำ ผมไม่เคยคิดจะต้องไปขายอะไร เออมันเป็นเขาเรียกอะไรนะเขาเขาเรียกเออมันเป็นเออ เสนียดเสนียดจังไรการที่ขายวิชากิน ขายกลอนขายอะไรเนี่ยไม่ได้นะหากินไม่เจริญผมกลัว
อืม
เนี่ยผมไม่ไม่
แต่ล่า
ตอนนี้ให้พูดครับ
แต่ล่าสุดแว่วมาว่าเขาเอาเพลงเนี้ยแว้นฟ้อหล่อเฟี้ยวไปจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
มันก็ต้องจดเพราะว่าเขามีส่วนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเขาก็ทำเขาถูก
อืม
เออเขาก็ต้องทำเขาถูกอะแต่ว่าเราก็ดีใจที่พวกพวกเราเนี่ยพวกสื่อมวลชนรู้ว่ามันไปจากผมผมมาเนี่ยไม่ได้ว่าต้องการว่าจะจากดังอยากออกทีวีอะไรเพราะผมเกษียณจากตัวจากวงการไปแล้ว ผมถือว่าผมเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยผมอยู่ในซอยคนต้องเดินเข้าไปกินผมไม่เคยเดินเข้าไปของานใครทำ
อาครับเมื่อกี้ที่บอกว่าให้มา
อ่าแล้วเอาเพลงของอานี่มีจดลิขสิทธิ์ไหมคะ
มันจะไปจดแล้วมันตลก
อืมไม่ได้มี
เออมันเป็นตลกเล่นกันมันมาถ้าเกิดผมมีโอกาสจดลิขสิทธิ์มุกตลกดิไอ้พวกที่ฉ่อยๆเนี่ยผมฟ้องตลายไปเลยเนี่ยเนี่ยมุกผมทั้งนั้นอ่ะ
อาครับเมื่อกี้บอกว่าให้มาคุยกับผู้จัดการของอาถ้าเกิดคุยกันแล้วไม่ลงตัวเนี่ยมันจะต้องนำไปสู่เรื่องของการฟ้องร้อง
ไปสู่การฟ้องร้อง
ไม่รู้อันนี้เรื่องเรื่องหลังแล้วเรื่องหลังแล้วไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่าเราให้ท่าเขามานานมาก ให้ท่ามาตั้งนานมากไม่เคยนั่นเลย แล้วก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็ปรึกษาชายเมืองสิงห์ปรึกษาแดนบุรีรัมย์ปรึกษาผู้ใหญ่ว่าทำไมเขาป่านนี้ยังไม่เข้ามาไม่ใช่ว่าผมทำกระตอกกระตากอะไรเพราะว่าผมถือว่า คนในวงการเขารักผมในวงการลูกทุ่งเนี่ยเขาเรียกผมไอ้ยาว
อืม
ชื่อผมชื่อไอ้ยาวเพราะว่าทุกคนจะเรียกอย่างนี้หมด
อืม
ไอ้ยาวมาปล่อยให้ยาวเป็นพิธีกรพวกเราไม่ต้องยุ่งไว้พจน์ใครก็เลยเราเนี่ยเรารู้เลยเป็นคนเป็นคนลูกลูกทุ่งแท้ๆเพราะว่าผมช่วยคนผมมาช่วยคนมาเยอะแยะว่าดูใน
อืม
เฟซบุ๊กดูอะไรได้ว่าทุกวันนี้ก็ช่วยเหลือการกุศลอยู่ตลอด
อ่ะ
อาถ้าวันหนึ่งมันเป็นไปได้ด้วยดีอย่างเงี้ยเขาเข้ามาหาอาขออนุญาตโดยตรงจบไหมคะอา
ผู้จัดการนี่
จบก็แต่ว่าต้องทำต่อหน้าสื่อมวลชน
อ๋ออ๋อ
อืม
ให้เขารู้ว่าเออไม่ใช่ว่าคุณไปด่าผมในศาลาแล้วมาขอขมาในกุฏิไม่ได้
อืม
เออคุณเขาก็ต้องบอกว่าสื่อมวลชนว่าเออผมจะเข้าไปหานายาววันนี้นะวันนี้ที่นี่ที่นี่นัดที่ไหนก็ไปอ่ะผมก็ผมก็จบไม่เอาอะไรด้วย
อืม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 
อ่ะค่ะเพลงมันออกมานานแล้วแต่เราเพิ่งออกมาพูดหลายๆคนแบบมองว่าเราจะเกาะกระแสเด็กดังหรือ
โอ้ยดังไปทำอะไรตอนนี้ ตลกมันหากินได้เหรอมีใครหาตลกมั่ง เดี๋ยวนี้ดูดูตามสี่แยกอะไรที่มีประกาศงานอ่ะมีตลกสักคณะไหมไม่มี เดี๋ยวนี้นักร้องยังไม่มีงานเลยคนเขาร้องคาราโอเกะกันหมด
อืมมันมันอาจจะทำให้อาดูไม่ดีไหมคะทะเลาะกับเด็ก
อ่าเหมือนบอล
เรื่องของมัน <laughs> ไม่รู้ว่าไม่ว่าผมไม่ได้ทะเลาะพอคุณเชิญผมมามาถามว่าเพลง ทะเลาะผมไม่เคยว่าถ้าผมทะเลาะผมก็ไปยืนด่ามันที่มันกำลังเปิดข่าวไม่ดีอ่ะสัมภาษณ์เมื่อวานไม่ดีอ่ะ
อ่าล่าสุดก็เหมือนเหมือนบอลเชิญยิ้มโพสไอจีบอกว่าให้อาให้อภัยเพราะว่าเป็นรุ่น
ก็นี่ให้อภัยไงแต่มันมาไหมล่ะ
อืม
เออมันเนี่ยเรียกก็ให้อภัยไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าจะฆ่าใครนะ
คืออามอง
ไปตั้งแต่แรกๆแล้ว
เขาไม่คุยกับผมไม่โทรมา
อืม
ไม่ได้คุย เบอร์ผมมันหายากหาเย็นเนี่ยบ้านเขาอยู่มินบุรีบ้านผมอยู่กิโลเจ็ดเนี่ยมันไกลกันไหมล่ะรามอินทราน่ะ
เหมือนเมื่อกี้ตอบในรายการอาเดือดร้อนเรื่องเงินทองอะไรไหมชีวิตนี้
โอ้โหชีวิตนี่รวยมาก ลูกจบปริญญาโทอเมริกาสองคน
อืม
เป็นตลกคนแรกนะครับไม่เคยเปิดเผยเลยบ้านมีให้ฝรั่งเช่าที่อยุธยาที่ ดานจอมเทียน
อืม
ทุกวันนี้ไปเดินยืนที่หน้าบ้านตัวเองที่นาจอมเทียนฝรั่งมาไล่ นึกว่าจะไปปล้นมันมันไม่รู้ว่าผมเป็นเจ้าของบ้าน
อืม
ไม่ได้เดือดร้อน
ไม่ได้เดือดร้อน
อะไรเลย
ไม่ได้เดือดร้อนเลยทุกวันนี้ ถ้าน้ำมันยังไม่ขึ้นลิตรละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมอยู่สบายๆอยู่จนนึกจนตาย
ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ยืนให้สัมภาษณ์อยู่ฮะ
หมายถึงว่านอกจากให้ฝรั่งเช่าบ้านแล้วเนี่ย
ก็เก่งเหมือนฝรั่งกันสิ
เอ้า เอาสิ
อ่ามาถึงเมื่อกี้ที่หมายถึง ตอนแรกอาพูดถึงทนายแล้วสุดท้ายมาผู้จัดการสรุปคือทนายกับผู้จัดการคือคนเดียวกันหรือเปล่าฮะ
เออมันคนเดียวกันนั่นแหละมันเตะบอลอยู่ด้วยกันนี่แหละ
คือถ้าถ้าถ้ายังไม่มีการเจรจาหรืออะไรกันตกลงติดต่อมาก็อาจจะดำเนินการฟ้องร้อง
ก็แล้วแต่แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาเพราะเรามอบหน้าที่เขาแล้วเพราะต่อไปนี้จะคุยกับเราก็ต้องคุยกับผู้จัดการเราก่อน ว่าว่าจะเอายังไงถ้าเขาไม่คุยเราก็ไม่ว่าแล้วแต่เขา
ถ้าเขาแค่มาขออนุญาตคำเดียวทุกอย่างก็จบ
ก็จบ ก็จบให้เขาให้รู้ให้ให้ให้วงการรู้ว่าเออเขามาขอแล้วแล้วยังมีของดีให้เขาอีก เออมีมีเตรียมไว้ให้แล้วขอให้มันพูดคำเดียวเนี่ยยังมีเราจะมีเพชรฝังไว้ให้เขาอีก
อาฝากบอกอะไรแจ๊สหน่อยวันนี้
กลัวผิดใจ
ฝากบอกอะไรเขาไหมคะหลายช่อง
หลายหลายช่องเลย
อ่าก็ก็อย่างที่พูดไปหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วหมดแล้วพอละ
เลย
อ่ะ
เออ
กลัวจะผิดใจกับตา
อีกทีอันนี้
อีก
ฝาก
รวม
ดมไหม
ที่ฝากรวมๆ
ฝากอีกทีไม่รวม
ฮะ
อีกทีหนึ่งพูด
ไม่รวมต้องอีกทีหนึ่ง
อันนี้ไม่รวมขออีกที
พูดฝาก
อ่าก็ฝากมาบอกว่ายังมีของดีให้อีกถ้าเข้ามาตาม อะไรวะ ตามออกเท้าเข้าตามต่อออกตามประตูเอาลูกสาวกูไปแล้วยังไม่มาขอเข้ามากูเลยเนี่ย เออถ้ามามีให้มีสมบัติให้อีก ดีกันนี้ด้วย มันมีไอ้ไอ้เราคิดไว้เยอะแยะไม่ต้องห่วงไม่ได้โกรธเด็กไม่ได้โกรธอะไรแต่ว่าผู้ใหญ่อ่ะ ผู้ใหญ่ก็ต้องต้องต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีด้วยเออทำไมไม่บอกลูกเต้ามาว่าเออไปขอมันซะไอ้ยาวไม่มีอะไรหรอกมันคนชอบช่วยคนแค่นี้ก็จบชีวิตเนี้ย
อืมนี่ฝากถึงตาดมเหรอคะ
เออใครก็ได้ที่ฟังผู้ใหญ่ฝ่ายเขาแหละ เออเพราะผู้ใหญ่ที่ว่าน่าสงสารแจ๊สน่าสงสารอะไรที่อ่ามันมาว่าเออก็แค่นี้เองอย่าลืมว่ารายได้เข้าบ้านมันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะแยะเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แค่มาขอเขาหน่อยเดียวเนี่ยเขาไม่ได้เอาอะไรเนี่ยมันจะเป็นอะไร
เมื่อวานแม่เขาเอาเหล้ามาให้คนโกรธไหมฮะ
โกรธดิ มันมีใครๆเอาเหล้ามาแก้บนอ่ะ
ตอนนั้นบอก ตอนนั้นบอกบอกเขาไปยังไงฮะ
เออบอกเออผมไม่อยู่ผมไม่ได้อยู่คุยเขาบอกไม่เอาเออไอ้เหล้าขวดเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ไอ้อาไทยกลมกิ๊กเนี่ยเขามาบอกแล้ว
คือยังไงเออเออต่อต่อค่ะ
บอก
เออต่อ
อาไทยเนี่ยมามาหัดเตะตะกร้อกับผมอ่าเขาก็ลดความอ้วนแล้วก็เลยบอกอ่าแล้วมันก็มาถามเพลงนี้บอกไม่เอาอะไรเอาเหล้ามาให้ลุงกินขวดเดียวพอแล้วแล้วไอ้ไทยก็ไปบอกเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องเรื่องนั้นก็หายกันมาเลยจนเพลงดังที่คุณว่าเป็นล้านล้านวิวอะไรเก้าแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นไอ้ไอ้ไอ้สื่อสารอะไรแบบนี้ แล้วพอมาตอนหลังเนี่ยอ้าวผมก็เลยว่าทำไมป่านนี้ยังไม่เข้ามาสักที มาแค่มาหาผมเนี่ยมันจะตายเลยเหรอ ผมก็อยู่บ้านทุกวันผมเป็นคนไม่มีงานทำผมอยู่กับบ้านเฉยๆทุกวัน